หน้าตา
สีสันน่ากินไหมครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด ให้ช่องน้าท๊อป Story ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับผมในช่องน้าท๊อปนะฮะ วันนี้ก็มีโอกาสออกมาทำธุระที่อุดร วันสองวันนะครับ นี่ก็ เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำการเก็บ พืชผักสวนครัวนะครับ ไปทำเมนูอาหารนะครับ ยามเช้า ไปดูกันว่ามันจะมี อะไรบ้างที่พอที่เราจะเอาไปทำเป็นอาหารได้ครับ
นี่ไงผักบุ้ง
ผักบุ้ง นี้ปลูกเองครับ
ปลูกเองสิครับ
ว่าจะเอาไปทำไอ้อะไรนะ ผัดผักบุ้งไฟแดง
อันนี้เขาก็ผัดได้นะผักบุ้ง
ผัดได้เลยอันนี้ก็ได้อะไรนะแกงอะ
เออแกงใส่ กบย่าง
ต้นใหญ่
ยอดอวบๆนะครับ เซฟฉุย
อันนี้คือหนอน
ๆมันมีด้วงด้วย
ฮะ
นั่นแหละตัวไอ้ ผักงามอะ
ทางนี้เฉย อวบๆอ้วนๆนะ ใหญ่ๆ ตรงกลางก็เหลือไว้เหรอไม่โต
ไอ้ต้นนี้น่าจะใหญ่สุดแล้วนะ
สูงเถอะ
ยอดงามๆ
ถอนได้เกลี้ยง
นี่ครับพืชผักสวนครัวเยอะมากครับ มีทุกอย่าง เซเว่นดีๆนี่เองครับ ให้ดูมะเขือนี่ฮะ นี่ครับ จะกินอะไรก็ หาเก็บแล้วก็เอาไปทำ เดี๋ยวไปดูกันว่าเมนูวันนี้จะ มีอะไรบ้างนะฮะ นี่ครับผม เสียชุย นี่เป็นหน่อไม้ฝรั่งนะครับหน่อไม้ฝรั่ง ก็มียอดโผล่อยู่
เอาไหมเอาไหม
ครับผม หนึ่งยอด เก็บไปแล้วหลายยอดอยู่
นะ
อยู่ตรงไหนครับพี่
มีตรงนั้นอีกสองอันนั้นนะ
เมนูวันนี้น่าจะเด็ดนะครับ เด็ดอยู่
มันกำลังแทงขึ้นมาใหม่อยู่นะท็อป
ตอนแรกยังไม่โผล่ตอนมาวันแรกเนาะ
นี่ เนี่ยมันกำลังแทงขึ้นมาเนี่ย หน่อมันอะ
หน่อไม้ฝรั่ง
ขามันน้อยเนี่ย
เดี๋ยวเอาไปปลูกบ้านมันดีกว่า
นี่
เอาเมล็ดมันไปปลูก อันนี้เมล็ดยังไม่แก่เลยเนาะ แก่มันจะเป็นสีดำๆใช่ไหม
ดำๆเนี่ย เริ่มดำแล้วเนี่ย
ต้องถามเนี่ยพี่ก็ไม่รู้นี่ไงฝั่งนี้ไงเนี่ยต้นเนี่ย
มีหมดทุกอย่างครับผมข้าวโพด
ไปล้างก่อน
มะเขือเทศ ผักกูดกล้วยอะไรมีหมดนะ
นู่น
นี่ใบสะระแหน่ก็มี ทำได้ หลายเมนูนะฮะ
ถั่วฝักยาวเองไปถ่ายยัง
นี่ไง มะเขือเทศ ต้นหอมอะไรมีหมดนะครับครบนะฮะ นี่แหละครับผมคือรสชาติของชีวิตนะ วิถีชีวิต บ้านเรา วิถีชีวิตชาวอุดร มีเบิดครับ สิกินหยังก็หาเอาเด้อพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮาก็ได้ ไปเบิ่งไอ้ การเฮ็ดกับข้าวครับ สิได้หยังกินครับมื้อนี้ เชฟฉุยครับเมนูวันนี้ มีอะไรบ้างครับ
ผักบุ้งครับผม
ผักบุ้งไฟแดงนะครับ เก็บจากสวนนะครับสดๆนะฮะ
ครับผม สด
ไอ้หน่อไม้ฝรั่งนี่จะผัดใส่พร้อมผัก
ปลอดสารพิษ
สดกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะ
บุ้งเลยไหม อ๋อ
หนึ่งเมนูก็เป็นน่าจะเป็นตำถั่วแมนก็ ผัด พริกแกงใส่หมู
ผัดพริกแกง
ถั่วทำอะไรส้มตำ
ไหนผัดใส่หมู
ถั่ว ผัดหมูอ๋อผัดน้ำมัน
อ่า โอ้ย
เตาก็เป็นเตาถ่าน โซนนี้ก็จะเป็นไอ้ถั่วฝักยาวนะครับผม แม่พี่ตาก็ปลูกไว้ มีมะนาวก็มี มันก็มีตะไคร้อะไรมีหมดครับ ครบวงจรนะครับ เหมือนไปเดินตลาดสดเลยครับ นี่นะครับคือ วิถีชีวิต ที่แท้จริงนะครับ อยู่ได้ครับ โดยไม่ต้องใช้เงิน อาจจะซื้อ พวกหอมกระเทียมอะไรนิดหน่อย ถือว่าเป็นการดำรงชีวิตที่โอเคเลยครับ นี่ครับ ถ่ายโดยรวม มีบ้านเล็กๆหลังหนึ่ง แล้วก็ ที่ตรงหน้าบ้านก็ปลูกพืชผักสวนครัวนะฮะ นี่ครับ บรรยากาศสุดๆ ที่อุดรอำเภอบ้านดุงนะครับ ปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษ เดี๋ยวไปดู ขั้นตอนการทำเมนูอาหารนะครับ ว่าจะเป็นเมนูอะไรครับวันนี้ ครับถั่วฝักยาว
มา
ผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ เชฟฉุย
เดี๋ยวรอ
ส่งตรงจากอุทัยธานีครับ ขับรถมาถึงอุดรนะ 11 ชั่วโมง
ไม่เดี๋ยวไม่นนมันผัดคู่กันนะ อันนั้นน่ะสุกไวกว่า จะผัดใส่กันหรือ
มาเลย มาดิ
อันนั้นมันสุกไวกว่านะ
เออมาเลย
อันนี้ผัดน้ำมันธรรมดาได้
ผัดน้ำมันเงี้ย
ผัดตั้งห่างไหมอ่ะเออ
แล้วแต่
เป็นให้เป็นหลายหลายเมนูหน่อย
เพราะว่าอันนี้มันสุกยากกว่าอันนั้นหน่อยไงเดี๋ยวอันนั้นเละ
น่าจะมีผัดผักบุ้งไฟแดงหนึ่งเมนู แล้วก็ผัดหน่อไม้ฝรั่งอีกหนึ่งเมนู เช้านี้เดี๋ยวไปดูกันครับผม
ถ่านอยู่ไหนเนี่ย
กระทะร้อนแล้วครับ บุ้งไฟแดง
ไฟไม่แดง
ไฟไม่แดงครับ เตาร้อนไม่พอไม่เป็นไร ฟังเสียง เต็มกระทะพอดีนะ มันล้นเลยนะ
ล้น
ถ้าเก็บมาอีกโอ้โห ล้นกระทะ กลิ่นหอมกลิ่นหอม กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วครับซอสหอย บุ้งสดๆน่าจะกรอบน่าดู ได้ที่แล้วบัดนี้
จานมันโลด
เมนูอะไรครับน้านนท์
ก้อยหอยครับ
อ๋ออันนี้ไปจับมาหรือว่าไป
อ๋อ
ซื้อมา
ซื้อมาครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
50 บาท
50 บาทได้เยอะนะหอยเชอรี่บ้างเนาะ
ได้เยอะครับ ใช่ครับ
อันนี้จะทำเมนูก้อยหอยเนาะยามเช้า
ตอนเช้าทำก้อยหอยกินครับ
ติดตามรับชมกันครับ ทำเองเลยนะ
ทำเองครับทำเอง
โอ้โหเชฟนนท์ลงมือเองนะฮะ ผัดผักบุ้งไฟแดงของเราก็ น่ากินน่ากิน หอมหอม หอมหอม ชิมดูชิมดู ขออนุญาตชิมนะครับขออนุญาตชิมดูนะครับ
ได้เลยครับผม
ยอด เด็ดครับเด็ดครับ กรอบมากครับผักบุ้ง ยอด ไปดูเมนูต่อไปนะครับ ผัดถั่ว แล้วก็ผัด หน่อไม้ฝรั่งนะครับผมปลูกเองครับไปเก็บมาจากสวนหน้าบ้าน ปลอดสารพิษนะครับผมปลูกเอง
ต่อไปทำเมนูเลยครับ
ผัดถั่วแล้วก็ผัด หน่อไม้ฝรั่งครับ ผัดน้ำมันเรา พริกแกงเราไม่มี
วันนี้เมนูเรากี่อย่างครับวันนี้
2-3 อย่างครับมีก้อยหอยแล้วก็ ผัดอะไรนะผักบุ้งไฟแดง อาหารเช้าครับ กระเทียมถ้าเป็นกระเทียมเล็กน่าจะหอมหอมดี อันนี้เป็นกระเทียมใหญ่ ได้เหมือนกัน
นี่โดยเชฟท๊อปนะครับ นี่ลองชิมฝีมือเชฟท๊อปดู
กินไม่ได้ก็ต้องกินครับ
ฮะ
อร่อยก็ต้องกินไม่อร่อยก็ต้องกินครับ บอกไว้ก่อน
กินข้าวเสร็จวันนี้เรามีโปรแกรมไปไหนครับ
ว่าจะไป ขับรถรอบเกาะคำชะโนดนะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะมาไหว้ปู่ศรีสุโธแต่ เนื่องด้วยโควิดนะครับทำให้คำชะโนดเขาปิด แต่น่าจะไปขับรถรอบเกาะได้อยู่ครับผม เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันด้วยกันครับ อันนี้ก็มี เมื่อวานก็มีโอกาสเจอ FC ที่อุดรนะครับ1คน น้องบอกว่าเดี๋ยวผมพาทัวร์ เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวติดตามรับชมด้วยกัน อันนี้ก็ เช้าๆก็ทำอาหารกินก่อนนะครับ น่าจะเป็นช่วงสายๆครับผม อาจจะได้ไป อาจจะตัดเป็น EP หน้านะฮะ EP นี้ก็ทำเมนูอาหารไปก่อน
นี่เราใส่อะไรครับ
ผงนัวผงนัว
ใส่เยอะแซ่บเยอะ มันหอยครับ นี่ก็ปรุงเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับหน้าตา
เนี่ย สีสันน่ากินไหมครับ
คิดว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างครับนะครับ
ไม่รู้ครับ <laughs> ทำดะครับ
หืม
ไม่เค็มครับมาครับทุกคนอาหารที่เราทำเมื่อเช้านะเสร็จแล้ว
ผักกินกับ
อันนี้ก็เป็นเมนู ยำหอย
ค่อยกินไปละ ข้าวอ่ะ
ก้อยหอย ผัดผักบุ้งไฟแดง แล้วก็ผัดถั่ว แล้วก็ไอ้อะไรนะหน่อไม้ฝรั่ง
อันนั้นอยู่ไหน
นี่ก็ปลาทอดครับ นี้ทีเด็ดทีเด็ด
แล้ว ของคุณอันไหนของฉันวะ
น้ำพริกปลาร้าบอง คู่กับข้าวเหนียว มาครับผมกินข้าวด้วยกันนะครับ ยามเช้า เด็กๆอร่อยไหม
อะไร
อร่อยนั่นน่ะ เซฟฉุยเซฟฉุย เชฟฉุย อ่ะชิมหอยนะครับ รสชาติเป็นยังไง ทีเด็ดอร่อยไหมครับ
อร่อยครับผม
ขอชิมบ้างดิ เขาบอกว่ามาถึงอีสานต้องกินข้าวเหนียวนะ ถ้างั้นมาไม่ถึงนะ กำไปเลย ปั้น ปั้น เหมาะขนาด แซ่บอีหลี
หมาล่อ
ครับหนูขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ
ผักบุ้งไฟแดง โอเคครับ เดี๋ยวต้องขอตัวกินข้าวแล้วก็ทำภารกิจอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับผม สายๆอาจจะไปที่เกาะคำชะโนดนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ่ายบรรยากาศวิถีชีวิตยามเช้า ทำอาหารแล้วก็กินข้าวด้วยกัน โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องน้าท๊อปไปด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
随波飘摇，海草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 ，浪花里舞蹈，海草。